จะมีคู่แถมหรือไม่
ดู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  ดูดูดูเฮ้ยมันเสด็จ
ดูที่ว่าเที่ยวนี้เข้าเทียบทุ่น ยังไม่นิ่งสงบนะครับ
นิ่งสงบ
เทพแสนชัยน้ำเงินครับ ขวัญใจโพหักร่องน้ำแดงครับฝั่งคะเน
โอ้โห
ดู
อาจารย์เนาบอกว่า
ว่า
อะไร
คู่นี้ต้องค่อยๆดู
อุ้ย
มันจะมีอะไรเล็กน้อยบอกใบ้นิด
จะมีน้ำสามไหมหนอ
ๆอันนี้ไม่จันนาวบอกไม่ชี้ฟันธง้ไม่ฟันธง
เอ ย เอา
อาจารย์ออสก็บอกว่าค่อยๆเล่นไปไม่แน่มีเซอร์ไพรส์
เออ
ทีม
นั่น
ทีมงานขนตกแล้วเอาที่เอามาเมื่อกี้เอามารวมลงขันลง
ใครจะใครจะสามเท่าไหมมากับผมไปสามเท่าเลย
เออ ฮะ
ใครจะสามเท่าไหมกลับบ้านสามเท่าใครบ้างมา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 
เอา เออ
อย่ามายุ่งกับผม
เฮ้ย
หลอนมาแล้วหลอนมาแล้ว
ผมเนี่ยนักฟันธงเลย
ว่า
เข้าวิน
อ่ะแน่
ถ้าท่านอยากมีหน้ามีตา สามเท่า รวมตัว ออกมาแล้ว
เอาเลยเว้ยเลยฐานไม่ฐานครับทีนี้จับไม้จับมือกันดีหรือเปล่าขวัญใจพอหักล่องน้ำแดงได้เรียกหาเที่ยวสามมาเจอเทพแสนชัยบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ยอมง่ายๆแล้วไม่ยอมง่ายๆแล้วดูที่ว่าเทพแสนชัยล่องน้ำเงินจะประกาศสั่งนาฟังหน้าขวัญใจพอหักอีกเที่ยวได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วได้ไม่ได้เอาละไว้ว่าจะเทพแสนชัยร่องน้ำน้ำเงินตัดปับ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 ไปไปไปแบบเราจะเกียรติไกลไว้ว่าใจโพหักร่องน้ำแดงด้วยเที่ยวนี้ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกว่าจะไงเที่ยวนี้ไว้กันโพหักยังหนีไม่ออกเทพแสนชัยตายหมดตายเพียตายหมดตายยี่ห้าลงเกียรติสิบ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 กันจะหนีได้ปลอดภัยได้หรือไม่ว่าไงเทพแสนชัยเจ๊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 โพหักนี้ว่าไงแต่ทำนั้นเอาเลย
แล้ว เส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงล่องน้ำน้ำเงินครับตัดสินในทีมเรือ เทพแสนชัยของท่านสุรชัยบุญโพ ชนะไปในเที่ยวนี้
บอกแล้วไม่อยากเบิ้ลสามให้มากับพี่
กรณีกราบขอบคุณครับฝากแสงพายกระทบน้ำไว้ให้กับพี่น้องชาววัดใหม่ราชทานหรือว่าเขตบางแก้วกราบขอบคุณนะครับนะเออท่าน